เอ ไชยา มิตรชัยตอกย้ำความสำเร็จกลับมาเป็นพรีเซนเตอร์คอลลาเจนรังนกสีทอง เวลเน็กซ์พลัสแจ่มใสปีที่ สอง เผยหลังทานเองแล้วผิวดีขึ้นจริง ดูเด็กลงพร้อมชูจุดเด่นคอลลาเจน เวลเน็กซ์จากญี่ปุ่น ผสานวิตามินซีและรังนกแท้ ช่วยบำรุงผิว ข้อกระดูก สมอง สายตาและเสริมภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวสินค้าภายใต้แบรนด์แจ่มใสค่ะเป็นคอลลาเจนที่พี่เอมีพี่เอไชยาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะพี่เอไชยาเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้วค่ะก่อนหน้านี้ค่ะมันก็คือเป็นคอลลาเจนตัวนี้แหละค่ะแต่เรา
ครับ
change มาให้เป็นตัวใหม่ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆที่เราเอาเข้ามาค่ะ
พรีเมียมกว่าเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ หลายๆคนที่เคยทานคอลลาเจนมาแล้วก็เป็น เป็นแฟนของแจ่มใสอยู่นะครับ ก็จะรู้ถึงประโยชน์ของคอลลาเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่บอกว่าพรีเมียมขึ้นก็คือเราเพิ่มตัว
นวัตกรรมเข้ามาตัวคอลลาเจน
นวัตกรรม
Wellnex ค่ะ
เนี่ย ซึ่งเป็น เป็น Wellnex เนี่ยนะครับ เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก เขาบอกว่าถ้าขึ้นชื่อว่า
ใช่
Wellnex เนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาหรือว่าที่ใดก็แล้วแต่ เขายอมรับว่าให้เป็นที่หนึ่งของคอลลาเจน
ใช่
เราก็พยายามคิดค้นแล้วก็พัฒนาสูตรขึ้นมาจนบอกว่ามันตอบโจทย์กับ กับในยุคนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ครับ เพราะว่าเข้าใจได้นะว่าเวลาคนที่จะทานคอลลาเจนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ คืออยากให้ได้ผลเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เราก็บอกคุณทิพย์จริงๆของเรามันก็เจ๋งอยู่แล้วนะ
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยค่ะใน
แต่สุดท้าย
Product เดิมอะรีวิวเราเยอะมากๆค่ะพี่เอ
ครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยเราเหมือนหลังจากปล่อยออกไปปีหนึ่งเราก็มีการคุยกันแล้วก็เราก็พัฒนาสูตรกันมาเรื่อยๆจนมาได้เป็นคอลลาเจน Wellnex ตัวนี้ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่าหลักๆของเขาเลยเนี่ย มันคือเรื่องของมวลกระดูกและข้อต่อต่างๆ แต่ผลพลอยได้เนี่ยที่ว่าเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็คือผิวใสฝ้ากระอะไรพวกนี้ ถ้าเราไม่บำรุงและไม่ดูแลเลยเนี่ยนะครับ มันก็คงไปตามกาลเวลา มันไปจริงๆแล้วด้วยมลภาวะของโลกเราในตอนนี้ คุณครับเอาหน้าไปปะทะที่ลมอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็สามารถทำให้คุณแก่ได้เลย แต่บอกว่าพี่ไม่สะดวกแก่จริงๆนะ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเอง
<laughs>
เรายังมีงานอยู่หน้าสื่อแบบนี้ครับ แล้วตัวเราอ่ะต้องทดลองกับตัวเราให้ได้ผลก่อน เราถึงจะกล้าบอกต่อ แล้วก็บอกได้อย่างมั่นใจ
ค่ะ
หลายคนนะคุณทิพย์ แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับที่มา ผมจะบอกว่า หลายคนบอกว่า พรีเซนเตอร์แค่รับเงินรับงาน แล้วก็จบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมทานก่อน แล้วก็ต้องทานก่อนให้ได้ผลก่อนจริงๆด้วย มันถึงจะกล้าบอกต่อ อันนี้ไม่รู้นะคะว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไร แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เพราะว่ามีได้รับคำแนะนำมาจากรุ่นพี่ในวงการนี่แหละ
ค่ะพี่
เขาบอกเอ รับงานนะลูกจริงๆแล้วเนี่ย ควรที่จะกับตัวเรา ถ้าไม่งั้นมันเป็นการที่แบบเราพูดได้ไม่เต็มปาก แล้วมันก็เป็นจริงด้วยครับ พอเราทานแล้วเราก็พูดได้ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันได้กับตัวเรา
ใช่เพราะหนูอ่ะกล้าการันตีเลยหนูติดต่อพี่เอไปพี่เอไม่รับเลยเพราะพี่เอต้องดูก่อนว่าสินค้าคืออะไรมีคุณภาพไหมต้องได้ทดลองเองก่อนแล้วพี่เอถึงจะรับไม่ได้รับง่ายๆนะคะ
พี่บอกว่าพี่ขอกินก่อนนะ ถ้าหนูจะเอาเวลาเท่าไหร่ให้พี่ได้ทดลองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาส่งมาให้ตอนแรกเลยนะครับ หกเดือนเต็มๆ แล้วถึงได้บอกว่าเดี๋ยวขออีกสักนิดนึงเถอะ จนแปดเดือนแล้วมั้งครับ ก็เลยบอกน้องทิพย์ อ่ะโอเค พี่เห็นผลแล้ว
ค่ะ
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทางแบรนด์นะคะเรื่องการการตลาดเราจัดเต็มอยู่แล้วแล้วก็เราอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพสินค้าเป็นอันดับแรกในเมื่อคุณภาพสินค้าดีแล้วการตลาดเราดีตามแล้วก็เดี๋ยวยอดขายมันจะมาเองเนาะพี่เอ
ถูกต้อง
เราให้ความสำคัญกับตัวคุณภาพสินค้าอยู่แล้วค่ะ
ครับ จากที่ที่ที่ผลที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเต็มๆที่พี่ตัวเก่าอะนะที่พี่กินอยู่อะคือพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยบอกต่อกัน
ค่ะ
ใช้คำว่าบอกปากต่อปากแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมขอบพระคุณมากนะครับที่หลายๆคนที่ที่ซื้อไปทานเนี่ยอาจจะเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวของผมด้วย
ใช่
แต่ให้ให้เชื่อเถอะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยแล้วผมเป็นพรีเซนเตอร์ก็จริงแต่ว่าผมก็ทานจริงผมเป็นผู้ที่ใช้จริงแล้วถึงได้กล้าบอกต่อมันเป็นการบอกปากต่อปาก
ค่ะพี่เอ
มันก็ถึงได้โตขึ้นในในตอนนี้ครับเราถึงได้บอกว่าสงสัยจะอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วคุณทิพย์ก็บอกพี่เอเราพัฒนากันต่อเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องทำต่อชื่นใจครับชื่นใจถามว่าเราขายของได้อะพี่ดีใจไหมดีใจนะเวลาที่ไปไปต่างจังหวัดตอนนี้พี่ยังมีรายการที่ออก
ค่ะ
outdoor ก็จะไปเจอกันเขาบอกว่าซื้อมากินแล้วนะตาเอนู่นนี่นั่นคือไปที่บ้านบางทีเขาก็ไม่ไปเห็นซองคอลลาเจนน่ะตั้งอยู่
ค่ะ บางคนตอนนี้เรียกว่าคอลลาเจนเอไชยา
ใช่
ไม่รู้แล้วว่าเป็นคอลลาเจนแจ่มใส
ใช่ครับ ก็สั่งไปทาน แล้วเราก็เลยมีมันมันดีใจที่ว่ามันขายของได้ แต่สิ่งที่ดีใจไปมากกว่านั้นแสดงว่าหลายคนหันมาดูแลเอาใจใส่แล้วก็รักสุขภาพกันมากขึ้น ตรงนี้แหละครับ มันคือสิ่งที่พวกเราอะต้องการ ไม่ใช่กินเพื่อเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วอะมันคือบุคลิกภาพ มันสานต่อได้นะครับ การที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเราก็ยังสามารถที่จะสนุกกับงานได้ ทำงานได้ ผมถึงได้บอกว่ามันต้องทดลองกับตัวเราด้วย เมื่อคืนนะหนูพูดจริงๆนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่อ่ะก็ทำงานแล้วก็ยืนกันเป็นแบบเนี้ยเป็นตัวยืนจริงๆทำงานก็ยืนกัน
ค่ะ
เหมือนเนี่ยเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยยืนกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่บอกว่าโอ้ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะป่านเนี้ยเราก็คงสู้เขาไม่ไหวเหมือนกัน ก็เลยต้องดูแลตัวเองครับ อย่าลืมนะฮะฝากไว้ด้วยคุณพ่อคุณแม่ครับ อยากให้ทุกคนหันมาดูแลเอาใจใส่ จะบอกว่ามันไม่สำคัญมันมันเป็นปัจจัยที่สำคัญจริง ๆ ในเรื่องของสุขภาพ แต่ความสดใสแล้วก็เรื่องของความสวยงามก็จะได้ตามมาครับ
ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ เพราะทิพย์จะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแพลตฟอร์มไหนก็คือจะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ
แค่พิมพ์ว่าเนาะคอลลาเจนแจ่ม
คอลลาเจนแจ่มใสก็ขึ้นเลยค่ะ
ก็ขึ้นเลย